15 ปีแล้วนะครับที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถชนะ เรอัลมาดริดได้ ไม่ว่าจะในบ้านหรือนอกบ้าน จนกระทั่งเมื่อคืนครับ ลิเวอร์พูลก็ ล้างแค้นให้ตัวเองได้สำเร็จ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนครับลิเวอร์พูลชนะ เรอัลมาดริดไป2-0 และรูปเกมเนี่ย เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลมันตีนอยู่ฝั่งเดียวนะครับถึง เอ็มบัปเป้จะได้จุดโทษก็ตาม และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ครับที่ สองฝั่งเนี่ยพลาดจุดโทษ พร้อมกันในแมตช์เดียวณเวลานี้ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ จะต้อง ได้เห็นได้ดูของพวกพี่ๆช่องใหญ่ๆกันแล้วนะครับแต่ อยากจะฝากช่องนี้ไว้ช่องหนึ่ง นะครับก็ฝากติดตามฝากกดแชร์ก็ได้กดไลค์ก็ยังดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูและ กำลังจะกดติดตามช่องนี้ช่องผม TTPWN พูดถึงเรื่องในสนามเริ่มเกมมาเนี่ย ไม่ถึง5นาที เอ็มบัปเป้ท่านประธานของเราเนี่ย โดนโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยฉกบอลไปจากข้างหลังและจิ้มบอลไปให้ดาวินนูนเยสแล้วก็ วิ่งทะลุ3คนมา ส่งให้ ซาร่าและซาร่าเนี่ยชิ่งคืนไปดาวินนูนเยสยิง แต่ไปติดเซฟของกูตัว ผมมองว่าถ้า แมตช์เนี้ย ถ้ากูตัวเจ็บไป ผมว่า เสียหายเยอะกว่านี้แน่นอน เพราะว่าลูกที่นูนเยสยิงไปลูกประมาณ4นาทีแรกเนี่ย คือ มันต้องเฮแล้ว ไม่ลูกไม่ได้เซฟง่ายเลยแต่กูตัวเนี่ยเซฟได้ นั่นก็เป็นจังหวะแรกของเกมที่ดาวินนูนเยสยิงไปแต่ไปติดเซฟ และหลังจากนั้นมาก็เป็นเกมของลิเวอร์พูลครับที่ ครองบอลได้เยอะกว่า ครึ่งแรกนี่60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ครองบอลพยายาม บุกเข้าใส่พยายามหาช่องทางไปเปลี่ยนไปขวามั่งไปซ้ายมั่ง ทางซาร่า ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางซาร่าซะมากกว่าในครึ่งแรกนะครับผมย้ำว่าในครึ่งแรก แต่ จนแล้วจนรอดก็มีโอกาสยิงครับแต่ก็ ทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไป0-0ใน ครึ่งแรก เริ่มครึ่งหลังมาได้10กว่านาทีเนี่ยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็ เล่นชิ่งกับไอ้หนู คอนเนอร์แบดลี่ เล่น one-two กันแล้วก็เป็น แม็กอลิสเตอร์ที่ยิงผ่านมือทิโบกูตัวเข้าไป กลายเป็นลิเวอร์พูลปลดล็อกนำไป 1-0 ก็ถือว่า ไม่ได้นำเร็วนะฮะก็ ชั่วโมงกว่าแล้วอ่ะ ค่อยได้ยิง แล้วหลังจากนั้น เรอัลมาดริดกระเตื้องขึ้นครับกระเตื้องขึ้นมาอย่าง เห็นได้ชัดเลยแต่ก็ ไม่ได้สร้างความอันตรายให้ลิเวอร์พูลมากนัก จนกระทั่ง มา ได้ลูกจุดโทษ แอนดรูโรเบอร์สันครับไป ทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษซึ่งเป็นนัดที่2ติดต่อกันแล้วนะครับที่ แอนดรูโรเบอร์สันเนี่ย ทำเสียจุดโทษ ถึงแม้ว่าจุดโทษแรกก็จะมีข้อกังขาหน่อยว่าเฮ้ยมัน อยู่นอกเขต โทษหรือว่าในเขตโทษแต่ ยังไงก็ตามมัน เป็นจุดโทษทั้ง2ลูกนะครับทั้ง2แมตช์เลย2แมตช์ติดกันด้วย และ ที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเควินเคเลเฮอร์ เซฟจุดโทษ2นัดติดกัน ถึงแม้ว่าแมตช์ที่แล้วเซฟได้แล้วจะโดนซ้ำเข้าไปก็ตาม แมตช์นี้ผมให้ Man of the Match 3คนด้วยกันนะผมมองนะ ผมให้เควินเคเลเฮอร์ ที่เซฟจุดโทษแล้วก็มีลูกเซฟปะไป แล้วก็2อเล็กซิสแมกอลิสเตอร์ที่ วิ่งขึ้นวิ่งลงและวันนี้ทำประตูได้ด้วย และอีกคนหนึ่งครับ จะขาดไปไม่ได้เลยในวันนี้ซึ่ง ได้ยินมาว่า บุคคลคนนี้ ในกระเป๋ามีเอ็มบัปเป้อยู่ในนั้น ก็คือ คอนเนอร์แบดลีย์3คนเนี้ย ผมให้เลยไม่มีคนใดคนหนึ่งสูงกว่าผมให้เท่ากันหมดเลย3คนเนี่ย Man of the Match ซึ่งวันนี้เล่นดีมากรายละเอียดอะไรนี่เก็บหมดครับ ก็เนื่องด้วย ฟอร์มการเล่นของเรอัลมาดริดด้วยแล้วก็ ตัวเจ็บของเรอัลมาดริด แต่ ก็ไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีตัวเจ็บนะครับ แต่ก็ค่อนข้างน้อยกว่าและ ตัวที่เจ็บของลิเวอร์พูลเนี่ย จะมีตัวทดแทนได้ดีกว่า อย่าง กองหน้าเรอัลมาดริดมีใครมีเอ็มบัปเป้ยืนซ้ายกูแลยืน false nine และดีอาร์ต ยืนขวา ซึ่งเอ็มบัปเป้เนี่ยจะเป็นตัว แบกในแดนหน้าเลยซึ่ง ฟุตบอลนะครับคนเดียวยังไงมันก็ไปไม่ได้ไปไม่รอด แล้วกูแลและดีอาร์ตเนี่ยก็เล่น เหมือนตื่นสนาม ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ ที่มาเล่นที่แอนฟิลด์หรือเปล่านะ ซึ่งกูแลและดีอาร์ตเนี่ยเล่นเหมือนตื่นสนามโอเคเลี้ยงบอลได้อะไรได้แต่ ในจังหวะสุดท้ายใน การตัดสินใจอ่ะ ก็จะไม่เหมือนกับพวกวินิซิอุส โรดิโก้อะไรประมาณนี้ ถ้ามี2ตัวนั้นก็เรอัลมาดริดก็จะน่ากลัวกว่านี้ขึ้นหลายเท่า และ คนที่พยายามแบกเรอัลมาดริดที่สุดเมื่อคืนก็คือ ลูก้าโมดริช เข้าใจครับว่าพยายามแบกแต่ ชายคนหนึ่งที่อายุ 38 จะมาแบกเด็กๆทั้งทีม ที่เจอกับตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ย ฟอร์มกำลังมาแรงเนี่ยจะให้แบก สุดๆเลยมันก็ไม่ได้เพราะว่าจะ40แล้วปู่เขาจะ40อยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ แต่ เมื่อคืนน่ะ ผมมองแล้ว ชนะก็ชนะไปดีใจไหมดีใจ แต่พอ นกหวีด ได้ยินเสียงนกหวีดเป่าหมดเวลาปุ๊บเนี่ย ผมคิดถึงแมตช์ต่อไปเลยคือแมตช์ วันอาทิตย์เนี่ยที่จะเจอกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมก็ยังเสียวอยู่เลยคือไม่กล้าฟันธงคือ เสียงนกหวีดจบปุ๊บ หัวสมองแม่งไปคิดถึงแมตช์ที่จะเจอกับแมนซิตี้แล้วอะว่าไอ้เหี้ยมันจะมีตัวใครเจ็บหรือเปล่าวะ มันจะมีใครเจ็บเพิ่มหรือเปล่าเห็นแวบๆว่าหลังจบเกมเนี่ยโกนาเต้เนี่ยนั่งลงไป ก็ต้องมาตามข่าวกันอีกทีครับว่า ใครพร้อมหรือไม่พร้อมในวันอาทิตย์นี้ ส่วนวันนี้ ก็อยากจะฝากไว้เท่านี้ครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันวัน อาทิตย์ 5 ทุ่มละกันเดี๋ยวผมมาพูดหลังเกมอีก ยังไงวันนี้ก็ฝากทุกคนนะครับติดตามช่องใหม่ช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์ก็ได้ ขอบคุณทุกคนมากครับ